สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับสาวใหม่เชียงตุงอีกแล้วนะคะ ตอนนี้ใหม่ก็มาถึงที่ บ้านนาหลงนะคะ บ้านนาหลง อันนี้มาถึงในอึ้งเลยข้างหน้าของเรานี่สวยงามมาก ดู
หน้าหลงเนี่ยครับ
สวยงามมาก อันนี้เป็น สระว่ายน้ำนะคะทุกคน <laughs> ดูมากดูดีมากเลย สระว่ายน้ำกว้างมาก ลงไหม ไม่ได้ว่ายน้ำนานละ <laughs> ลงไปเล่นน้ำไหมอากาศหนาวขนาดนี้ ที่นี่หนาวมากนะคะทุกคน หนาวไม่รู้กี่องศานะคะเพราะดูไม่ได้เนาะ เดี๋ยวไปดูว่ากี่องศาไม่รู้อะเพราะว่ามันหนาวจริงๆนะคะดูเป็นมีสระว่ายน้ำนะแล้วก็เป็นร้านอาหารนะคะเดี๋ยวให้ทุกคนดูนะคะนี่ เป็นร้านอาหารแบบนี้นะคะดูดีมากเลย นะแล้วก็ มีสระว่ายน้ำนะคะน่าจะมีคนมาเล่นอยู่เนาะนี่ส่วนมากใช้ภาษาจีนนะคะดูภาษาจีนภาษาเมียนมานะคะนี่ไม่มีภาษาเมียนมาเลย <laughs> โอ้ นะคะดูเป็นร้านอาหาร นะเป็นที่ท่องเที่ยวด้วยนะคะนี่บ้าน พี่ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะเพราะว่าพี่หอมเนาะก็รู้จักกันนะคะคนรู้จักกันเนาะขายของที่บ้านเซี่ยวหรือว่าเป็นพี่น้อง แล้วก็รู้จักกันนะคะนี่ก็จะขึ้นบ้านใหม่นั่นเอง นี่ทำบ้านใหม่นะคะ ก็จะมาทำที่นี่นะคะสวนดอกไม้นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวใครเนี่ย
มีเป็นพี่น้องประเทศไทยมาทำนะคะ คุณลุงเขาบอกนะ คุณลุงเขาบอกว่าเป็นคนไทยมาปลูกดอกไม้หรือว่ามาทำธุรกิจตรงนี้นะคะนี่ไม่รู้ว่าทำอะไรทำสวนดอกไม้อะลุง
เขาทำจากในนู้น
สวนดอกไม้
เดี๋ยวนะ
เนาะ
คนไทยน่ะ
ดอกไม้นี่มาจากประเทศไทยนะคะนี่มีพ่อเลี้ยงจากประเทศไทยนะมาปลูกต้นไม้ขายที่เมืองลานะคะนี่ ก็เป็นธุรกิจขายดอกไม้นั่นเองนะคะนี่ก็ว่าทำไมสวยๆไว้เหมือนประเทศไทยเลยอีกอะ
มันเก็บ
<laughs> เอาแล้วเริ่มมีสวนดอกไม้เหมือนประเทศไทยแล้วนะ นี่ <laughs> เข้ามาถ่ายเขาปลูกขายนะปลูกดอกไม้ขายหรือว่าสร้างแบบว่าให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวสวนดอกไม้ที่นี่ก็ไม่รู้นะอันนี้น่าจะไปทำเป็นคาเฟ่นะคะทุกคนดู ทำเป็นคาเฟ่แล้วก็ทำเป็นสวนหมอกเหมือนที่เชียงรายเลยอะ สวนหมอก <laughs> โอ้ นะ เขาเฮ็ดสวนคาเฟ่นั่นเนาะ สวนคาเฟ่อะ ร้านแรกหรือเปล่าไม่แน่ใจ <laughs> สวยนะเริ่มสวยกำลังนำทำใหม่นะ สร้างนะคะ เห็นบอกว่า พี่น้องไทยมาอยู่ที่นี่นานมากแล้วนะแล้วก็มาสร้าง คาเฟ่หรือเปล่าร้านคาเฟ่ร้านดอกไม้ <laughs> ก็เป็นที่ชมดอกไม้เนาะเพราะประเทศไทยก็มีแต่ดอกไม้สวยๆงามๆนะคะ ก็เอาดอกไม้สวยๆงามๆเนาะ มาปลูกนะคะแล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะคะ ดีดีกว่าเป็นตีของเข้ามาซื้ออ่ะ จ้ะขาดเบอร์นะ อ๋อ ขาดของเพื่อนอีกทีนะคะมาเช่านะคะเช่าแล้วก็มาทำร้านคาเฟ่ร้านอาหารนะคะ น่าจะทำร้านอาหารด้วยแหละนะ วันนี้เราก็มาฝากท้องไว้ที่บ้านใหม่ด้วยนะคะ อันนี้ก็คือกับข้าวที่พี่สาวได้ทำมาเลี้ยงแขกนั่นเองนะคะ ก็จะมีแกงผักกาดนี่อร่อยมากนะคะ แล้วก็มี น้ำพริกถั่วเน่าหรือเปล่า ไม่แน่ใจจะออกรสชาติเปรี้ยวๆนิดนึง มีหน่อไม้กินกับน้ำพริกนะคะ แล้วก็มีเตาทอด แล้วก็มีไก่อูบนะคะ แล้วก็มีถั่วคั่วหมูทอดนั่นเองนะคะ กับข้าวอร่อยมากเลย แล้วก็ดูกระติกสิทุกคนน่ารักมากนะคะ กระติกข้าวเหนียว หลังจากที่ใหม่ได้ชม สวนดอกไม้ของคุณลุงนะคะ ที่เป็นคนไทยได้มาสร้างเอาไว้ที่เมืองลานะคะ ก็ได้เช่าพื้นที่เนาะของคนท้องถิ่นนะคะ แล้วก็ได้ไปทำกิจการที่นั่นนะอึ้งนะคะ ครั้งแรกก็เห็นคุณลุงเขาพูดถึงว่าเป็นพ่อเลี้ยงจากประเทศไทยนะ แล้วก็มาสร้างสวนดอกไม้ขายที่เมืองบ้านเซี่ยวเมืองลาอะไรแบบนี้เนาะตอนแรกก็ตกใจเฮ้ยมีคนไทย แบบว่ามาทำ ธุรกิจตรงนี้ด้วยหรอคือตกใจนะคะก็ได้พูดคุยกันนะคะคุณลุงก็ได้บอกว่าคุณลุงเป็นโรคซึมเศร้านะคะแล้วก็อยากให้แบบธรรมชาติบำบัดเนาะให้จิตใจที่ดีขึ้นนะอย่างคือแบตเตอรี่มือถือหมดด้วยก็เลยไม่ได้ถ่ายนะคะคุณลุงก็แบบถ่ายเลยอะไรเนี่ยรู้สึกว่าจะอยู่ที่เชียงใหม่หรือเปล่าแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะคุณลุงก็บอกอีกว่าคุณลุงชอบธรรมชาติแล้วก็ชอบพี่น้องทางบ้านเซี่ยวเมืองลานั่นเองนะคะว่า เป็นกันเองมากๆเนาะคุณลุงก็เล่าให้ฟังว่าเวลาคุณลุงหิวข้าวไปบ้านนู้นไปบ้านนี้ก็ได้กินข้าวแล้วอะไรแบบนี้นะคะก็เลยรู้สึกชอบว่าเป็นกันเองเหมือนพี่เหมือนน้องกันแล้วก็ได้พูดคุยกันทุกวันอะไรแบบนี้นะคะคือคุณลุงเป็นโรคซึมเศร้าเนาะเวลาอยู่ที่สิ่งแวดล้อมที่มันไม่ค่อยดีอะไรแบบนั้นมันก็ยิ่งแย่อะไรแบบนี้เนาะแต่ไม่ก็ไม่รู้นะคะว่าโรคซึมเศร้าเนี่ยมันร้ายแรงอะไรขนาดไหนเนาะ แล้วก็ คือไม่ใช่ว่าอยู่ประเทศไทยไม่ดีแล้วก็ไม่นู่นไม่นี่นะคืออยู่ประเทศไทยก็ดีอยู่คือคุณลุงอาจจะอยู่ ที่สภาพแวดล้อมที่มัน เต็มไปด้วยแบบว่าคนต่างคนต่างทำงานต่างคนต่างมีหน้าที่ที่ต้องทำอะไรแบบนี้เนาะอยู่บ้านก็คือไม่ได้พูดคุยกับใครแล้วก็ เหมือนไม่รู้จักกันอะไรแบบนี้เนาะถ้าเกิดเราอยู่ในเมืองใหญ่ๆอะไรเนี้ยก็คือต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างทำงานตื่นมาก็ไม่ได้เจอแบบธรรมชาติอะไรสักเท่าไหร่อะไรแบบนี้เนาะก็เลยทำให้แบบว่าอาการไม่ค่อยดีขึ้นอะไรแบบนี้คุณลุงก็เลยตัดสินใจนะคะตัดสินใจมาเห็นคุณลุงบอกว่า อยู่ที่ปางซางมา10กว่าปีนะคะแล้วก็เพิ่งย้ายมาอยู่ที่บ้านเซี่ยวนะคะประมาณ2ปีนี้เองแล้วก็มา ปลูกดอกไม้ธรรมชาติคนที่นี่ก็น่ารักด้วยนะคะที่เมืองลาเนาะระบบการปกครองเนี่ยก็จะดีกว่าที่เชียงตุงหรือว่าท่าขี้เหล็กนะคะคือเมืองลาคือ เขตปกครองพิเศษก็คือได้แยกไปปกครองตนเองนะคะคือมันก็จะอยู่ในประเทศเมียนมาเหมือนกันแต่ว่าแยกปกครองตนเองเนาะแล้วก็ การจัดระบบอะไรนี่ก็เรียบร้อยดีเนาะคือบ้านเมืองค้าขายสะดวกแล้วก็ไม่มีขโจรขโมยเยอะเนาะถึงอาจจะมีอยู่นะคะบ้านที่ไหนก็มีแหละกระโจนขโมยแต่ว่าในแต่ละชุมชนหรือว่าแต่ละพื้นที่คือมันจะมีมากมีน้อยอยู่ที่การจัดการหรือเปล่านะคะตรงนี้หรือว่าอยู่ที่การแบบว่า จัดกฎหมายแรงเนาะที่นั่นเนี่ยก็บอกเลยมันจะแตกต่างกันเยอะมากมีการจัดระบบ ดีมากเลยนะคะตามที่ใหม่เห็นเนาะแล้วก็อีกอย่างดูบ้านเมืองสะอาดเรียบร้อยแล้วก็ไม่มีขโจรขโมยเลยนะคะบอกเลย กฎของเขาก็น่าจะแรงอยู่เนาะคือตื่นมากล่องดอกไม้หรือว่าซุ้ม งานแต่งอ่ะที่อยู่ในบ้านแต่มันไม่ใช่เป็น มีรั้วล้อมรอบนะคะมันจะอยู่ โดยมันจะอยู่ข้างนอกนะคะตอนนี้หนาวมากเลย มันจะอยู่ข้างนอกแล้วก็ไม่มีรั้วกั้นนะมันจะเป็นถนนผ่านอะไรแบบเนี้ย ตื่นมาหลอกไม้หรือว่าซุ้มงานแต่งก็ยังมีอยู่นะคะถ้าเป็นท่าขี้เหล็กนี้หมายว่าไม่เหลือแน่นอนนะคะเพราะว่าปัจจุบันเนี้ยที่ท่าขี้เหล็กเนี่ยขโมยขโจรเยอะมากนะคะคือปล้นสดๆเลยอะแม้แต่เราขับมอไซค์ไปเนี่ยก็จะมีแบบโจรมา 4-5 คนนะมาปล้นเอามอไซค์ไปเนี่ยมันน่ากลัวมากเลยนะคะปัจจุบันนี้ที่ท่าขี้เหล็กนะบอกเลยต้องระมัดระวังนะคะใครที่อยู่ท่าขี้เหล็กเนี่ยบอกเลยทั้งอึดอัดแล้วก็ทั้งแบบ โจรขโมยเยอะมากเลยนะคะเราต้องระวังตัวให้ดีเนาะบอกว่าถ้าเกิดไม่ว่าจะเป็นมอไซค์รถอะไรแบบเนี้ยก็คือเอาหมดเลยไม่รู้เอายังไงมอไซค์ก็เขาล็อกคอไว้อยู่ก็เอาไปแบบง่ายดายมากเลยนะคะซึ่งมันน่ากลัวมากเนาะคือน่าจะแบบมีการจัดระบบให้มันดีกว่านี้แล้วก็กฎหมายก็น่าจะแรงกว่านี้เนาะอันนี้นอกเรื่องนิดนึงนะคะเพราะว่าเราเห็นในข่าวหรือว่าใน เขาลงชุมชนท่าขี้เหล็กแม่สายอะไรแบบนี้เราก็จะเห็นบ่อยเนาะคือบอกเลยว่าที่เมืองลานะคะ ไม่มีเลยเขาบอกว่า ไม่ต้องเอาไปไว้ข้างหลังก็ได้เอาไว้ข้างหน้านี่แหละปลอดภัยนะคะพอตื่นมายังมีเหมือนเดิมทุกอย่างนะคะโอ้โหแปลกมากไหมก็เลยคิดในใจว่า ทำไมแบบว่าดีขนาดนี้แล้วก็ทำไมถึงแบบไม่มันไม่ค่อยเอะอัดเหมือนที่ท่าขี้เหล็กอะไรแบบนี้เนาะพูดง่ายๆท่าขี้เหล็กก็เป็นอีกแบบนึงแม้แต่เราจะอยู่ในประเทศเดียวกันมันก็คนละแบบกันนะ พอเราได้ไปสัมผัสที่เมืองลาเนี่ยส่วนมากเป็นคนไทยลื้อเนาะพูดก็เป็นภาษาไทยลื้อกันนะคะแล้วก็เป็นคนกันเองด้วยแล้วก็น่ารักมากๆเนาะคือพี่เขาก็ต้อนรับอย่างดีมากเลยนะคะที่ใหม่ได้ไปพักไปนอนที่บ้านของพี่ก็เหมือนพี่สาวคนนึงเนาะแต่ไม่ได้ เป็นญาติกันนะคะก็เหมือนเรานับถือเหมือนพี่สาวคนนึงเนาะดูแลแขกอย่างดีเลยต้อนรับอย่างดีเลยนะคะก็คือใครไป บ้านก็ต้อนรับเป็นอย่างดีเลยนะคะตรงนี้ใหม่ต้องขอขอบคุณมากๆเนาะแล้วก็ได้ ไปนอนที่บ้านใหม่บ้าน พี่สาวนะคะตรงนี้แล้วก็ได้ไปจัดซุ้มงานขึ้นบ้านใหม่ให้อะไรแบบนี้เนาะคือบอกเลยว่า ระยะทางก็ประมาณ3ชั่วโมงประมาณนี้นะคะก็ไม่ค่อยไกลเนาะก็ตะขี้เหล็กเนี่ยไกลกว่าอีกเนาะ โอเคนะคะก็คลิปนี้จะขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะฝากทุกคนนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สาวใหม่เชียงตุงด้วยนะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมสาวใหม่เชียงตุงค่ะไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่ทุกคนมี คำถามหรือว่ามีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์มาที่ใต้คลิปสาวใหม่เชียงตุงได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย